วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับการถอดถัง เครื่องซักผ้านะครับ Hitachi รุ่น สิบสอง กิโลนะครับ มีอาการคือตอนที่ปั่นแห้งนะครับ ตอนที่ปั่นแห้งแล้ว ถัง ถังมันจะ สั่นสั่นคลอนแล้วก็มีเสียงดังนะครับมีเสียงดังตอนที่ปั่นแห้ง เพราะว่า สาเหตุเนื่องมาจาก น็อตยึด ถังซักกับแกนนะครับกับแกนซัก คลายตัวออกมานะครับเพราะว่า เจ้าเครื่องตัวนี้เคย เคยเอาไปซ่อม เปลี่ยน มอเตอร์เปลี่ยนมอเตอร์แกนซักนะครับ เมื่อสัก ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีอาการ ถัง สั่น มีเสียงดังเวลาปั่นแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถอดกันเลยนะครับ ก็จะมีน็อตสี่ตัวนะครับที่ยึดฝาบนไว้นะครับ เราก็มาคลายน็อตออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราคลายน็อตสี่ตัวออกหมดแล้วนะครับน็อตจะมีด้านข้างสองตัวแล้วก็ ด้านหลังอีกสองตัวนะครับ แล้วเราก็เปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับ ค่อยๆยกมานะครับ ค่อยๆยกมาเราก็เห็นสาย น้ำเข้าตรงนี้นะครับ ให้เราบีบ มันจะมีลวด ยึดนะครับตรงนี้เราบีบแล้วก็ดึง สายน้ำออกมานะครับ นี่นะครับอ่าเป็นฮิตาชิถังเดี่ยวสิบสองกิโลนะครับ
เราจะเปิดเราจะเปิดฝาทิ้งไว้อย่างนี้นะครับค้างไว้อย่างนี้นะครับ
เราจะสังเกตได้ว่านะครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับขอบถังชั้นนอกกับถังชั้นในนะครับ ถ้าเรา เอานิ้วกดก่อนครับมันจะขยับ ขยับได้ แสดงว่าน็อต น็อตตรงนี้นะครับน็อตด้านในเนี้ย จะคลายตัวนะครับ น็อตมันจะคลายตัวออกมา เราก็ต้องใช้ ไขควงแบนนะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดตัว ฝาปิดแกนกลางออกมานะครับ งัดขึ้นมานะครับ งัดขึ้นมาเบาๆนะ งัดขึ้นมาเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นด้านในนะครับ มีน็อต หัวแฉกอยู่นะครับ แล้วก็เอาไขควงหัวแฉกมาไขตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงแฉกนะครับ ไขน็อตตัวนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ยก ไอตัว ใบซักออกมานะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถอดใบขึ้นมานะครับ โดยหาวัสดุอะไรที่เป็น เหล็ก เล็กๆแบบนี้นะครับ มายกตัวใบซักขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาตรงๆนะครับ ยกมาแบบนี้ก็หลุดออกมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเห็นเจ้าตัวนี้นะครับ น็อต น็อตที่ยึดถังซักเข้ากับแกนซักนะครับเนี่ยน็อตตัวนี้นะครับ เราต้องใช้บล็อก พิเศษนะครับ ที่ผมสั่งมาจาก ใน Lazada นะครับ เจ้าบล็อกตัวนี้นะครับ บล็อกหนึ่งทับสองนะครับ ขนาด สามสิบแปดนะครับ เบอร์สามสิบแปดขนาดใหญ่หน่อย ตัว ตัวบล็อกตัวนี้ครับร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณร้อย ร้อยหกสิบถึงร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับ เราก็จะมาไขเข้ากับตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะคลาย น็อตถังซักออกมาทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับน็อตที่มัน อตอนเราใช้เครื่องมือ มาหมุนนะครับ มันจะออกคลายตัวออกได้ง่ายมากเลยนะครับ แสดงว่าน็อต แกนซักคือ พร้อมที่จะหลุดได้ตลอดเวลานะครับ นี่นะครับก็จะ ดูเลอะๆหน่อยนะครับ อันนี้เราสามารถจะ ถอด ถังออกมาทำความสะอาดได้ ด้วยนะครับ โดยวิธีการถอดแต่นี่คือผมจะมาให้ดูว่าถอดแค่น็อตอย่างเดียว ก็ได้นะครับ เราจะถอดน็อตออกมาอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะมี แหวนเขาเรียกแหวนน่าจะเป็นแหวนสปริงครับ แหวนสปริงมัน ล้านะครับแหวนสปริงมันล้าตัวแล้วปกติเนี่ยผมจะใช้ ทุบให้มัน ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่เรียบนะครับมันจะเป็นนูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเพื่อ ป้องกันเจ้า น็อตตัวเมียตัวเนี้ยคลายตัวออกจากถังซักนะครับ เราจะทุบขึ้นมาให้มันลอยๆขึ้นมาสี่มุมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ